สวัสดีครับ วันนี้มาเสนอขาย ซูซูกิ เวอร์ดี้ นะครับ อันนี้สีเดิมจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อาจจะมีร่องรอยตามอายุการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ผมถ่ายให้ดูชัดๆเลย นี่มีถลอก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝาข้างนะครับ ตรงนี้ ผมถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ลูกค้าจะได้ชัดเจนนะครับ ไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วครับ อันนี้นิดหน่อย สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีนะครับ แต่เรื่องเครื่องนี่ผมรับประกันแน่นอน เป็นเครื่องประกอบใหม่จากญี่ปุ่นนะครับ ทุกคันนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูสภาพโดยรวม สภาพโดยรวมโอเคเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้แบบเน้นดูตรงที่จุดที่เสียนะครับ นี่นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ นะครับ อ่ะ ผมถ่ายให้ดูแบบเต็มคันเลย ประมาณนี้ เครื่องดีนะครับ เงียบ เดินเบานิ่งนะครับ ยางเหลือเยอะนะครับ ของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ยางหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ไมล์ ไมล์วิ่งไป สี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลนะครับ เกจ์น้ำมันอะไรใช้ได้หมดนะครับ นี่ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ระบบไฟเตือนรถรูป สปีดอะไรใช้ได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกัน นี่นะครับ ไม่ต้องบิดเลยครับ สตาร์ท นี่เครื่องติดแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลนะครับโอเค ระบบไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำ แต่ไฟเบรก โอเค คันนี้เราจะมีขาตั้งข้างให้ด้วยนะครับ แถมไปนะครับ จอดง่ายนะครับ เวลาไปจ่ายตลาดอะไรจอดเตะขาตั้งปุ๊บได้เลยโอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด แปด นะครับ แป๊ะนะครับ สามแปด Express นะครับ ขอบคุณครับ